คุณเคยได้ยินเรื่องราวของชายหนุ่มที่แต่งงานกับหญิงชราที่อายุมากกว่าเขาถึง ห้าสิบ ปีเพียงเพื่อชำระหนี้หรือไม่ เรื่องราวนี้เริ่มต้นด้วยความสิ้นหวังและการตัดสินใจที่ยากลำบากแต่กลับจบลงด้วยความลับที่ไม่มีใครคาดคิดชายหนุ่มชื่อ สมชาย วัย ยี่สิบห้า ปีผู้ที่ชีวิตเต็มไปด้วยหนี้สินและปัญหาทางการเงินจนเขาไม่เห็นทางออกอื่น นอกจากการแต่งงานกับคุณยายละม่อม หญิงชราวัย เจ็ดสิบห้า ปีที่มีฐานะร่ำรวยและไร้ทายาททุกคนรอบข้างต่างวิจารณ์การตัดสินใจของเขาและสงสัยว่าความรักหรือผลประโยชน์กันแน่ที่อยู่เบื้องหลังแต่แล้ว หลังจากที่ ยงห้าเดือนความลับที่น่าตกใจก็ถูกเปิดเผย เรื่องราวนี้จะทำให้คุณต้องหยุดคิดและถามตัวเองว่า คุณจะทำอย่างไรถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์เดียวกับสมชาย สมชายชายหนุ่มจากจังหวัดนครสวรรค์เกิดในครอบครัวที่มีฐานะยากจนเขาเติบโตมาท่ามกลางความลำบาก และต้องทำงานหนักตั้งแต่เด็กเพื่อช่วยเหลือครอบครัวเมื่อเขาโตขึ้นเขาได้พยายามหางานทำเพื่อสร้างอนาคตที่ดีขึ้นแต่โชคไม่เข้าข้างธุรกิจเล็กๆที่เขาลงทุนด้วยเงินกู้กลับล้มเหลวทิ้งไว้เพียงหนี้สินมากมายและความหวังที่แตกสลาย ทุกวันสมชายต้องเจอกับเจ้าหนี้ที่มาตามทวงหนี้ความเครียดและความกดดันทำให้เขานอนไม่หลับเขารู้สึกเหมือนชีวิตถูกขังอยู่ในกรงที่ไม่มีทางออกจนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้พบกับคุณยายละม่อมหญิงชราที่เป็นเจ้าของที่ดินและธุรกิจหลายแห่งในท้องถิ่นคุณยายละม่อมเป็นหญิงชราที่ไม่มีลูกหลานและเธอกำลังมองหาคนมาดูแลและเป็นเพื่อนคุยในบั้นปลายชีวิต เมื่อสมชายรู้เรื่องนี้เขาจึงเริ่มคิดถึงโอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาความคิดในการแต่งงานกับคุณยายละม่อมเพื่อชำระหนี้เริ่มก่อตัวขึ้นแม้ว่าในใจลึกๆเขารู้สึกสับสนและไม่แน่ใจว่ามันคือทางออกที่ถูกต้องหรือไม่เขาต้องต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองและการวิจารณ์จากคนรอบข้างที่มองว่าเขากำลังขายตัวเพื่อเงิน แต่ในที่สุดสมชายก็ตัดสินใจเดินหน้าต่อเขาเข้าไปคุยกับคุณยายละม่อมอย่างตรงไปตรงมา โดยเสนอเงื่อนไขการแต่งงานแบบเป็นทางการซึ่งคุณยายละม่อมก็ยอมรับข้อตกลงของพวกเขาคือสมชายจะช่วยดูแลคุณยายละม่อม และในทางกลับกันเธอจะช่วยเหลือทางการเงินเพื่อชำระหนี้ของเขาแต่ใครจะคิดว่าหลังจากเพียงห้าเดือนความลับที่ไม่คาดคิดจะถูกเปิดเผยและเปลี่ยนชีวิตของสมชายไปตลอดกาล หลังจากที่สมชายและคุณยายละม่อมตกลงแต่งงานกันชีวิตของสมชายก็เปลี่ยนไปทันทีเขาย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหญ่ของคุณยายละม่อมที่เต็มไปด้วยความหรูหราและสะดวกสบายซึ่งต่างจากบ้านเก่าของเขาที่ทรุดโทรมและขาดแคลนสมชายต้องปรับตัวกับชีวิตใหม่ที่เขาต้องทำหน้าที่เป็นทั้งสามีและผู้ดูแลหญิงชราที่อายุมากกว่าถึงห้าสิบ ปี ในช่วงแรกๆสมชายรู้สึกอึดอัดกับบทบาทของตนเองเขาต้องรับมือกับสายตาและคำพูดเสียดสีจากคนรอบข้างชาวบ้านบางคนซุบซิบนินทาว่าเขาเป็นผู้ชายขายตัวหรือแต่งงานเพื่อเงินแม้แต่ครอบครัวของเขาเองงอก็ยังรู้สึกไม่สบายใจกับการตัดสินใจครั้งนี้แต่สมชายเลือกที่จะเงียบและอดทนเพราะเขารู้ดีว่าเป้าหมายของเขาคือการชำระหนี้และสร้างอนาคตใหม่ ให้กับตัวเอง แต่การใช้ชีวิตร่วมกับคุณยายละม่อมไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดคุณยายละม่อมแม้จะมีจิตใจดีและเมตตาแต่เธอก็มีนิสัยเฉพาะตัวที่ต้องการการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษเธอชอบพูดถึงเรื่องอดีตชีวิตในวัยสาวะและความเหงาที่เธอต้องเผชิญสมชายต้องใช้ความอดทนและความอ่อนโยนในการดูแลเธอบางครั้งเขาต้องรับฟังเรื่องราวเดิมซ้ำๆโดยไม่แสดงความเบื่อหน่าย นอกจากนั้นสมชายยังต้องทำหน้าที่ในบ้านดูแลเรื่องอาหารการกินทำความสะอาด และพาคุณยายละม่อมไปพบแพทย์เมื่อจำเป็นเขาเริ่มเข้าใจว่าชีวิตของคุณยายละม่อมไม่ใช่แค่การมีเงินมากมายแต่เธอต้องการความอบอุ่นและการดูแลจากใครสักคนสมชายค่อยๆเปลี่ยนจากความรู้สึกทำเพียงเพราะหน้าที่มาเป็นความห่วงใยและเห็นใจในตัวคุณยายละม่อมมากขึ้น แต่ท่ามกลางความพยายามในการสร้างชีวิตใหม่สมชายก็ต้องเผชิญกับปัญหาใหม่ๆ ธุรกิจของคุณยายละม่อม เริ่มมีปัญหาเนื่องจากผู้จัดการคนเก่าที่เธอไว้วางใจมาตลอดกลับทุจริตนำเงินไปใช้ส่วนตัวสมชายต้องเข้ามาช่วยดูแลธุรกิจแทนและเรียนรู้การบริหารงานจากศูนย์เขาต้องใช้เวลามากมายในการศึกษางบการเงินพูดคุยกับพนักงานและพยายามกู้คืนความเชื่อมั่นให้ธุรกิจกลับมาเติบโตอีกครั้ง ความพยายามของสมชายไม่ใช่แค่เพื่อช่วยคุณยายละม่อมเท่านั้นแต่เขาเริ่มเห็นโอกาสในการสร้างอนาคตของตัวเองเขาเริ่มคิดถึงการขยายธุรกิจหารายได้เพิ่มเพื่อที่จะไม่ต้องกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมอีกนี่เป็นช่วงเวลาที่สมชายต้องเผชิญกับความท้าทายหลายด้านทั้งความกดดันจากภายนอกและความรู้สึกของตัวเองที่ต้องต่อสู้กับความจริงใจและความโลภ แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือภายใต้ความสัมพันธ์ของสมชายและคุณยายละม่อมมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่และความลับนี้กำลังจะถูกเปิดเผยในอีกไม่นาน เรื่องราวของสมชายและคุณยายละม่อมมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญเมื่อวันหนึ่งคุณยายละม่อมเกิดอาการป่วยกระทันหันเธอล้มป่วยหนักจนต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลสมชายดูแลเธออย่างใกล้ชิดทั้งคอยป้อนข้าวป้อนยาและพูดคุยให้กำลังใจในช่วงเวลาที่คุณยายละม่อมอ่อนแอที่สุดสมชายไม่ได้แสดงเพียงแค่ความรับผิดชอบเท่านั้นแต่ยังแสดงถึงความรักและความจริงใจที่เขามีต่อเธอ ระหว่างที่คุณยายละม่อมอยู่ในโรงพยาบาลมีทนายความของเธอเดินทางมาพบสมชายพร้อมกับเอกสารชุดหนึ่ง ทนายความเปิดเผยว่าคุณยายละม่อมได้ทำพินัยกรรมใหม่โดยระบุให้สมชายเป็นผู้รับมรดกทั้งหมดของเธอหากเธอจากไปพินัยกรรมนี้สร้างความประหลาดใจให้กับสมชายอย่างมากเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าคุณยายละม่อมจะไว้ใจเขามากขนาดนี้ ทนายความเล่าให้ฟังว่าคุณยายละม่อมได้ตัดสินใจเช่นนี้เพราะเธอเห็นถึงความจริงใจและความพยายามของสมชายในการดูแลเธอและช่วยเหลือธุรกิจเธอรู้สึกว่าสมชายไม่ใช่เพียงคนที่มาเพื่อเงินแต่เป็นคนที่มอบความอบอุ่นให้กับชีวิตที่เหงาหงอยของเธอสมชายรู้สึกทั้งดีใจและสับสนเขารู้ว่ามรดกที่ได้รับจะช่วยให้เขาหลุดพ้นจากความยากจนและหนี้สินแต่เขาก็ไม่อยากให้คุณยายละม่อมจากไป ในช่วงเวลานี้สมชายต้องตัดสินใจครั้งสำคัญเขาจะเลือกเดินต่อไปในเส้นทางที่เต็มไปด้วยเงินทองและอิสรภาพทางการเงินหรือเขาจะเลือกอยู่เคียงข้างคุณยายละม่อมต่อไปโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใด ฮ่าฮ่า สมชายเลือกที่จะทำตามหัวใจของเขาเขาตัดสินใจเซ็นเอกสารปฏิเสธมรดกทั้งหมด และขอให้ทนายความจัดการเรื่องทรัพย์สินของคุณยายละม่อมให้ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้หรือบริจาคให้การกุศลแทน การตัดสินใจนี้ทำให้ทนายความและทีมแพทย์ต่างประทับใจในความมีน้ำใจของสมชาย เมื่อคุณยายละม่อมรู้เรื่องนี้เธอถึงกับน้ำตาไหลเธอรู้สึกว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาเธออาจจะไม่เคยได้รับความรักที่แท้จริงแต่สมชายทำให้เธอรู้สึกถึงความมรักนั้นแม้ว่า เขาจะต้องสูญเสียโอกาสที่ยิ่งใหญ่ทางการเงินไปก็ตามการตัดสินใจของสมชายในครั้งนี้ไม่เพียงแค่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาเองแต่ยังเปลี่ยนแปลงหัวใจของทุกคนที่ได้ยินเรื่องราวของเขาอีกด้วย หลังจากการตัดสินใจของสมชายในการปฏิเสธมรดกทั้งหมดความรู้สึกของทุกคนรอบตัวก็เปลี่ยนไปทนายความทีมแพทย์และแม้แต่ชาวบ้านที่เคยวิจารณ์สมชายต่างรู้สึกทึ่งในความมีน้ำใจและความเสียสละของเขาข่าวการกระทำของสมชายแพร่กระจายออกไปและกลายเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย แต่แล้วจุดสูงสุดของเรื่องราวก็มาถึงเมื่อคุณยายละม่อมฟื้นตัวจากอาการป่วยอย่างปาฏิหาริย์เธอไม่เพียงแต่กลับมาแข็งแรงขึ้นเท่านั้นแต่ยังดูสดใสและมีความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนคุณยายละม่อมเปิดเผยความลับที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน เธอบอกสมชายว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นการทดสอบจิตใจของเขา ความจริงคือคุณยายละม่อมไม่ได้ป่วยหนักอย่างที่ทุกคนเข้าใจแต่เธอต้องการดูว่าสมชายจะแสดงออกอย่างไรเมื่อเขารู้ว่า เขาจะได้รับมรดกมหาศาลคุณยายละม่อมเคยถูกหักหลังจากคนที่เธอไว้ใจมาก่อนทำให้เธอระมัดระวังในการเปิดใจให้ใครใหม่ๆแต่เมื่อเธอเห็นความจริงใจและความซื่อสัตย์ของสมชายเธอรู้สึกได้ว่าเขาไม่ใช่คนเหมือนคนอื่น ฮ่าฮ่า น้ำตาของคุณยายละม่อมไหลออกมาด้วยความตื้นตันใจเธอกล่าวกับสมชายว่าลูกเป็นเหมือนแสงสว่างในชีวิตของยายยายไม่เคยรู้สึกมีความสุขแบบนี้มาก่อนสมชายเองก็น้ำตาคลอเขาไม่เคยคิดเลยว่าการกระทำที่มาจากความจริงใจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาได้มากขนาดนี้ คุณยายละม่อมตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเธอไม่ได้เพียงแค่ให้สมชายดูแลธุรกิจทั้งหมดของเธอแต่เธอยังยกมรดกส่วนใหญ่ ให้กับการกุศลตามที่สมชายเคยขอไว้โดยเธอให้สมชายเป็นผู้จัดการมูลนิธิใหม่ที่พวกเขาร่วมกันสร้างขึ้นมูลนิธินี้เน้นให้ความช่วยเหลือคนยากไร้และให้โอกาสในการศึกษาและอาชีพแก่เด็กๆในชุมชน การตัดสินใจของคุณยายละม่อมสร้างความประทับใจให้กับสังคมคนในชุมชนเริ่มมองสมชายในแง่บวกมากขึ้นเขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนหนุ่มสาวและเรื่องราวของเขาถูกนำไปพูดถึงในสื่อต่างๆสมชายไม่เพียงแต่ได้รับการยอมรับจากสังคมแต่เขายังได้ค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิตซึ่งไม่ใช่เพียงแค่เงินทองหรือความมั่งคั่งแต่คือการได้ทำสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น ความเข้มข้นของเรื่องราวมาถึงจุดสูงสุดเมื่อสมชายและคุณยายละม่อมเปิดตัวมูลนิธิอย่างเป็นทางการมีผู้คนมากมายมาร่วมงานและให้การสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงจากชายหนุ่มที่เคยสิ้นหวังกลายมาเป็นผู้นำในการช่วยเหลือสังคมทำให้เรื่องราวของสมชายกลายเป็นตำนานที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่ได้รับรู้ หลังจากที่มูลนิธิของสมชายและคุณยายละม่อมเปิดตัวอย่างเป็นทางการและได้รับความสนับสนุนอย่างท่วมท้นชีวิตของทั้งคู่ก็ดูเหมือนจะเข้าสู่ความสงบสุขแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดขึ้นมา วันหนึ่งสมชายได้รับโทรศัพท์จากชายคนหนึ่งที่อ้างว่าเป็นหลานชายแท้ๆของคุณยายละม่อมชายคนนั้นชื่อว่ากิติ เขากล่าวว่าเขาหายไปต่างประเทศนานหลายปีและเพิ่งทราบข่าวเรื่องมรดกของคุณยายละม่อมกิติกล่าวหาว่าสมชายเข้ามาหลอกคุณยายละม่อมเพื่อหวังทรัพย์สินและเขาขอให้สมชายออกจากบ้านและคืนทรัพย์สินทั้งหมดให้ครอบครัวที่แท้จริงของคุณยายละม่อม สมชายตกใจและสับสนเขาไม่เคยได้ยินคุณยายละม่อมพูดถึงหลานคนนี้มาก่อนเขาตัดสินใจพากิติมาพบคุณยายละม่อม เพื่อให้ทุกอย่างกระจ่างแต่เมื่อคุณยายละม่อมเห็นกิติเธอกลับนิ่งเงียบและน้ำตาคลอเธอยอมรับว่ากิติคือหลานชายของเธอจริงๆแต่มีความลับบางอย่างที่เธอไม่เคยเปิดเผย คุณยายละม่อมเล่าเรื่องราวในอดีตว่าเมื่อหลายปีก่อนเธอและครอบครัวเคยประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักเธอต้องขายทรัพย์สินเกือบทั้งหมด และลูกชายของเธอพ่อของกิติได้พาครอบครัวหนีไปต่างประเทศ โดยทิ้งคุณยายละม่อมให้อยู่เพียงลำพังเธอไม่เคยได้รับการติดต่อกลับจากพวกเขาอีกเลยจนกระทั่งเธอตั้งตัวได้และสร้างธุรกิจของเธอขึ้นมาใหม่ กิติเพิ่งทราบเรื่องการเสียชีวิตของพ่อและแม่ของเขาและกลับมาเมืองไทยเพื่อตามหาคุณยายเมื่อเขารู้เรื่องมรดก และมูลนิธิเขาก็คิดว่าสมชายเป็นคนเข้ามาหลอกลวงคุณยายแต่เมื่อได้ยินเรื่องราวทั้งหมดและเห็นการเสียสละของสมชายที่ปฏิเสธมรดกไปเขาก็เริ่มรู้สึกละอายใจ ท้ายที่สุดสมชายและกิติได้พูดคุยกันอย่างเปิดอกสมชายยืนยันว่าเขาไม่ต้องการทรัพย์สินใดๆและเขาพร้อมสนับสนุนให้กิติและคุณยายละม่อมกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอีกครั้งคุณยายละม่อมเองก็ให้อภัยหลานชายของเธอและต้อนรับเขากลับเข้ามาในชีวิต การหวนกลับมาของกิติไม่เพียงแต่ไม่ทำลายความสัมพันธ์ของสมชายและคุณยายละม่อมแต่กลับทำให้ทุกคนใกล้ชิดกันมากขึ้นสมชายและกิติร่วมมือกันพัฒนามูลนิธิให้เติบโตและใช้ทรัพย์สินที่มีเพื่อช่วยเหลือสังคมตามเจตนารมณ์เดิมของคุณยายละม่อมเรื่องราวของพวกเขากลายเป็นตัวอย่างของความรักความเสียสละและการให้อภัยที่แท้จริง หลังจากความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยและความสัมพันธ์ระหว่างสมชายคุณยายละม่อม และกิติก็กลับมาดีขึ้นเรื่องราวชีวิตของพวกเขากลายเป็นตำนานในชุมชนผู้คนต่างเล่าขานถึงความซื่อสัตย์และความเสียสละของสมชายรวมถึงความรักและการให้อภัยของคุณยายละม่อม กิติได้เข้ามาช่วยสมชายในการบริหารมูลนิธิพวกเขาทั้งสองร่วมมือกันขยายการช่วยเหลือสังคมจากเดิมที่มุ่งเน้นไปที่การช่วยเหลือผู้ยากไร้และเด็กด้อยโอกาสตอนนี้มูลนิธิได้เปิดโครงการใหม่ๆ เช่นการให้ทุนการศึกษาการฝึกอาชีพและการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน คุณยายละม่อมใช้เวลาช่วงบั้นปลายของชีวิตด้วยความสุขเธอได้เห็นมรดกของเธอถูกนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดสมชายและกิติไม่เพียงแต่เป็นผู้บริหารมูลนิธิเท่านั้นแต่พวกเขายังเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นใหม่ทั้งคู่สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนหันมาทำความดีและช่วยเหลือสังคมโดยไม่หวังผลตอบแทน วันหนึ่งในงานใหญ่ของมูลนิธิสมชายได้ขึ้นเวทีและกล่าวขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนเขากล่าวว่าการที่ผมเคยอยู่ในความยากจนทำให้ผมรู้ว่าความทุกข์เป็นอย่างไรแต่วันนี้ผมรู้แล้วว่าความสุขที่แท้จริงคือการได้ให้ และได้เห็นคนอื่นมีความสุขจากสิ่งที่เราทำคำพูดของเขาทำให้ผู้เข้าร่วมงานต่างปรบมือและน้ำตาคลอ หากเรื่องราวนี้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่จะนำมาแบ่งปันอีก ในอนาคตความคิดเห็นของคุณก็สำคัญสำหรับเราคอมเมนต์ด้านล่างและบอกเราว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเรื่องราวนี้ หรือถ้าคุณมีเรื่องราวว่าที่สร้างแรงบันดาลใจอย่าลืมแชร์ให้เราฟังเรา พร้อมรับฟังและอาจนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน ในวิดีโอต่อไปขอบคุณทุกการสนับสนุนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า